สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินบ้านเฮาหรือเพจถนนไทยแลนด์วันนี้มา รีวิวกล้อง Canon M50 Mark II ให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันยังน่าใช้อยู่ไหม ในรูปแบบของวิดีโอแบบเรียบๆนะครับ ไปดูกันครับผม นี่ไงนี่ก็คือไฟล์วิดีโอ ที่ ถ่ายจากกล้อง M50 หรือ Canon M50 Mark II นะครับ แล้วก็เลนส์คิดติดกล้องเป็นระยะ 15-45 ถ่ายวิดีโอ ดูใบหน้าผมนะฮะ แล้วก็ด้านหลังไฮไลท์ ถือว่า น่าใช้ไหมล่ะครับท่านผู้ชม ไฟล์วิดีโอ ส่วนเลนส์ตัวนี้จะไม่มี กันสั่นนะครับ ฉะนั้นแล้วดูเวลาผมเดิน อ่ะ นี่คือเดินนะครับ ถ้าผมวิ่งแล้วครับ มันจะเป็นยังไง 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 เสียงเป็นไงบ้าง คือตอนนี้เป็นตัวกล้องเพียวๆเลยก็คือเดี๋ยวให้ดู เนี่ย กล้องเพียวๆเลยนี่ ดูในมือถือนะฮะ เห็นไหมฮะ คือเป็นเฉพาะกล้องกับเลนส์แค่นั้น นี่ด้านหลังผมก็จะย้อนแสงสักหน่อย ยังน่าใช้อยู่ไหมสำหรับ M50 Mark II นะถ้าเอามาถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ ในลักษณะเนี้ย จับกล้องดีๆ แบบตัวเนี้ยตัวหนึ่งแล้วก็เดินไปพูดไปคุยไปทำคอนเทนต์ไป ผมว่ายังน่าใช้นะครับ เพราะมันเบาเนี่ยมันเบาแล้วไฟล์ภาพมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย ไฟล์วิดีโอก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ถือว่าผมว่า ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ แล้วแต่มุมมองสำหรับมือใหม่นะ ให้น้องๆมือใหม่พิจารณาดูเพราะว่า M50 มือ2ตอนนี้ มันก็อยู่ประมาณ12,000 13,000โดยประมาณบวกกับเลนส์คิดติดกล้อง แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพ ก็ประมาณนี้ M50 Mark II Canon แจ๋ว